ที่แบบเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยของการเปลี่ยนภาพเมืองเซี่ยงไฮ้อะคือประมาณ 2014 เนี่ย
อืม
เรารู้จัก museum อันหนึ่งชื่อว่าหลง
อ่า
Museum
อืมฮะ <chuckles> หลงแปลว่าอะไรครับภาษาจีน
หลง หลงมาจากมังกรหลง
อ๋อใช่ใช่ใช่หลงคือมังกรเออ
ใช่แต่ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า Long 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 เออ
ลอ งอืม
Long Museum เนี่ยคือเป็นสถาปนิกจีนออกแบบชื่อ Atelier des Horses
อืม
เออแล้วก็เขา เรียกว่าภาพของวิธีการออกแบบสถาปัตยกรรมของโดยสถาปนิกจีนเนี่ยเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้น
อ่า
เออแล้วก็เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่า top 10 ของสถาปนิกในประเทศอะ
อ่า
ที่เป็นคนจีนอะเออเริ่มมีมากขึ้นในยุคนั้นอะไรเงี้ย
อ่า เป็นแบบผู้บุกเบิกความเป็นผสมผสานเนาะให้ดูแบบมีความเป็นจีนใช่ไหมครับ
อืม ใช่แล้วก็เห็นวิธีการใช้โครงสร้างการใช้คอนกรีตที่แบบโอ้นี่คือคุณสมบัติเรียกว่าอะไรคุณภาพแบบญี่ปุ่นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืม เออเออ เออเออเออ อ๋อนี่ข้างในของหลงมิวเซียมอืม
ข้างในของหลง Museum เป็น museum แรกๆอะที่อยู่ริมน้ำ
เออ
ที่แบบ ใครไปเซี่ยงไฮ้ช่วงยุคนั้นอะก็จะต้องไปอาคารนี้อะไรเงี้ยเออ แล้วเขาก็จะเดินกันอยู่ริมน้ำซึ่งริมน้ำตรงนั้นน่ะก็คือที่ท่องเที่ยวที่คนเรียกว่าเดอะบัน
ซึ่งมันคือแม่น้ำเมื่อกี้เหรอครับ
คือแม่น้ำหวงผู่ใช่
อ่า แม่น้ำชื่ออะไรนะ
หวงผู่
แม่น้ำหวงผู่โอเค
เออหวงผู่ริเวอร์ริมแม่น้ำเขาจะเรียกว่าเดอะบัน
อืม เดอะบัน
เดอะบันก็คือ scene ที่เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เดินกันอยู่ตรงนั้นน่ะเออ
อ่าใช่